ครึ่งหลังเดือนสิงหาคมเป็นช่วงเวลาเดือนที่ 4 ของฤดูฝนปีนี้แล้วนะครับ ฟ้าฝนทั่วไทยจะไปต่ออย่างไร จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราต้องทราบล่วงหน้ากันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ วันนี้เราจะมาตรวจสอบอัปเดตกันต่อว่าอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนสิงหาคมของคุณผู้ชมเป็นอย่างไร ปกติแล้วฝนเดือนสิงหาคมก็จะมีมากกว่าเดือนที่ผ่านๆมาอยู่แล้วนะครับ ยิ่งครึ่งเดือนหลังสิงหาคมก็จะเข้าสู่เดือนที่ 4 ของฤดูฝนปีนี้ด้วย จึงต้องจับตาความแข็งแรงของปัจจัยควบคุมอากาศ คือร่องมรสุมหรือร่องฝนและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ว่าจะมาสร้างฝนให้แก่เราในช่วง 15 วันสุดท้ายของเดือนนี้อีกอย่างไรด้วยเพราะการคาดการณ์ฝนรวมเดือนสิงหาคมน่าจับตาที่ภาคเหนืออีสานตอนบน ภาคตะวันออก กรุงเทพปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนครับ ที่จะมีฝนมากกว่าปกติทำให้โอกาสได้น้ำจะดีถึงมากต่อเนื่องไปจนถึงปลายเดือน ขณะที่คนโซนสีส้ม หรือคนที่ยังมีฝนน้อยกว่าปกติอยู่ให้อดทนอีกหน่อย เพราะฝนของท่านจะกลับมาปกติในเดือนหน้าแบบนี้ก็ชัดเจน ครึ่งหลังเดือนสิงหาคม โอกาสมีฝนยังอยู่ในเกณฑ์ 60-80% ของพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง คลื่นในอันดามันและอ่าวไทยตอนบนก็จะสูง 2-3 เมตร อ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรสำหรับการเฝ้าระวังพายุหมุนเขตร้อนก็ยังคงต้องจับตากันต่อในช่วงครึ่งหลังเดือนสิงหาคมนี้ด้วย โดยเส้นทางการเคลื่อนเข้ามายังอยู่ที่ภาคอีสานและภาคเหนือคอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงครึ่งหลังเดือนสิงหาคมที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก300 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว